สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักนะครับ doTERRA Why doTERRA นะครับ doTERRA นะครับเป็นบริษัทในอเมริกา ก่อตั้งเมื่อปี 2008 ที่รัฐยูทาห์นะครับ มีเป้าหมายนะครับ จะผลิตน้ำมันหอมระเหยเกรดคุณภาพสูงนะครับ ได้รับการรับรองมาตรฐาน CPTG นะครับ ย่อมาจาก Certified Pure Therapeutic Grade นะครับ เป็นการรับรองของสถาบัน APRC น้ำมันหอมระเหยนะครับ มาจากการสกัดจากพืชธรรมชาติโดยตรง กลิ่นที่ได้ก็มาจากพืชธรรมชาติ จะมีความปลอดภัยสูงนะครับ โดย doTERRA เนี่ยมีทีมเสาะหาแหล่งเพาะปลูกที่เรียกว่าทีม Sourcing นะครับทำหน้าที่วิจัยค้นหาแหล่งเพาะปลูกต้นกำเนิดของพืชชนิดนั้นๆ โดยเสาะหาจากแหล่งวัตถุดิบทั่วโลก และเป็นแหล่งต้นกำเนิดของพืชชนิดนั้นๆ เป็นพันธุ์ที่ดีที่สุดนะครับ เพื่อน้ำมันหอมระเหยนะครับ จะมีคุณสมบัติสูงนะครับ ได้กลิ่นที่ดีที่สุด เหมาะกับการใช้บำบัดรักษาโรค สร้างความรู้สึกผ่อนคลายให้กับจิตใจ คลายเครียดนะครับ บรรเทาอาการอักเสบต่างๆในร่างกาย บรรเทาความเจ็บปวดตามร่างกายนะครับ ที่สำคัญนะครับ เป็นตัวช่วยในการสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย เราจะป่วยยากขึ้น ไม่ต้องพึ่งยาปฏิชีวนะเหมือนในปัจจุบัน จากปณิธานดังกล่าวนะครับ บริษัทจึงได้ถูกก่อตั้งขึ้น โดยมีชื่อว่า doTERRA ในภาษาละตินก็หมายถึงของขวัญจากพื้นโลกนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับน้ำมันเปปเปอร์มินต์เกรดเอาจำง่ายๆแล้วกันนะครับว่าเป็นเกรด therapy นะฮะ เกรด therapy แค่1หยดนะครับ ก็เท่ากับชาเปปเปอร์มินต์ทั่วๆไปเนี่ย28 แก้วเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่ม single oil นะครับ ก็จะมีนะครับเลมอนนะครับ มีเปปเปอร์มินต์นะฮะ เปปเปอร์มินต์ตัวนี้นะครับ นี่สามารถเรามาหยดน้ำดื่มได้นะครับ เห็นไหมครับ โดยทั่วๆไปนะครับ น้ำมันหอมระเหยนะครับ ของเราจะเป็นเกรด CPTG เกรดนะครับ เกรดบำบัดนะฮะ therapeutic grade แล้วเนี่ยครับ อันนี้เราจะเหนือกว่าอีกนะครับ ตัวนี้นะครับ ผ่านการทดสอบมากที่สุด เชื่อถือได้มากที่สุดนะครับ เก็บเกี่ยวพืชจากแหล่งที่เพาะปลูกตามธรรมชาติ พิสูจน์ได้ว่าบริสุทธิ์นะครับ ปราศจากสารเติมหรือเจือจาง ผ่านการตรวจสอบที่เข้มงวดนะครับ จากหน่วยงานภายนอก รับประกันคุณภาพและก็ความบริสุทธิ์นะครับ ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ มีหลากหลายทีเดียวนะครับ ตัวนี้น้ำมันหลายน้ำมันต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะครับ อย่างน้ำมันเลมอนนะกินแล้วก็สดชื่นด้วยนะครับ ช่วยในการขับถ่ายด้วยนะครับเปปเปอร์มินต์นะฮะเปปเปอร์มินต์ตัวนี้ดังมากนะครับ มาลองทาหลังใบหูทาต้นคอนะครับ หรือไม่ก็เราใส่เครื่อง diffusion นะฮะ เราจะรู้สึกว่าหลับลึกเลยทีเดียวนะครับเปปเปอร์มินต์ตัวนี้นะครับ หรือไม่ก็ผสมน้ำดื่มนะฮะ ก็ทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นอกจาก Essential Oil แล้วนะครับ doTERRA ก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอาหารเสริมนะฮะ กลุ่มอาหารเสริมกลุ่มนี้ก็เป็นเกรดระดับว่าระดับโลกเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้นะครับ เราทำธุรกิจ doTERRA เนี่ยเราจะได้รายได้อย่างไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับ Retail Price Retail Profit นะครับ Retail Profit นะครับ2 Fast Start Bonus นะครับ3 Regular Commission Union Level นะครับ4 Bonus Pool นะฮะนี่ได้ทั้งโลกเลยทีเดียวนะครับ5 Power of Three Bonus นะครับ สนใจสมัครสมาชิกเนี่ยทำอย่างไรบ้างนะครับ มี 2 แบบนะครับ 1 แบบจ่ายค่าสมัครสมาชิกเนี่ย 1,350 บาทนะครับ อันนี้ไม่ขอแนะนำเลยนะครับ 2 นะครับ เราจะมีเซตสมัครสมาชิกให้นะครับ แล้วก็ได้เป็นสมาชิกฟรีทันทีนะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าสมัครนะครับ แต่ว่าทั้ง 2 แบบก็มีสิทธิ์ซื้อของในราคาสมาชิกทันทีเลยนะครับ ราคาลดจากราคาปลีก 20-30% เป็นการซื้อเป็นเซตจะคุ้มค่า กว่าการจ่ายค่าสมัครเปล่าๆนะครับ เพราะว่าได้ของที่ลดพิเศษกว่านะครับ ราคาสมาชิกปกติทันที แล้วก็ฟรีค่าสมัครไปเลยนะครับ สำหรับใครก็ตามที่เคยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ doTERRA นะครับ 70% เนี่ยก็จะกลับมาซื้อซ้ำไม่ก็มาสมัครสมาชิกกันเลยนะครับสิทธิประโยชน์ของสมาชิกจะได้อะไรบ้างนะครับ ซื้อสินค้าทุกอย่างในราคาสมาชิกลด 25% เซตสมัครราคาลดพิเศษด้วยนะครับ ลดลงจากราคาสมาชิกไปอีกนะครับ สะสมแต้ม 10-30% ในโปรแกรม LRP Loyalty Reward Program นะครับ นี่หมายความว่าเรารับสินค้าทุกเดือนนะครับ เดือนหนึ่งก็ไม่ควรต่ำกว่า 100 PV นะครับ รับคะแนนสะสมมาแลกสินค้าฟรีนะครับ รับสินค้าฟรีประจำเดือน Product of the Month นะครับ เมื่อสั่งสินค้าใน LRP Order นะครับ 125 PV ขึ้นไปต่อบิลนะฮะ ก่อนวันที่ 15 อันนี้ก็เป็นชุดสมัครนะครับ ชุดสมัครแล้วท่านก็จะได้สมัครสมาชิกฟรีๆเลยทีเดียวนะครับ ชุดที่นี้ฮะ ชุดนี้นะครับ Healthy Essential Kit นะครับ 249 ดอลลาร์แค่นั้นเองนะครับท่านนี้ก็ได้สมัครสมาชิกฟรีไปด้วย นะครับ ตอนนี้ถ้าสมัครที่อเมริกาเนี่ย จะมีค่าขนส่งอีกก็จะประมาณอยู่ 7-8 เหรียญนะฮะ ประมาณนี้นะครับ หรือไม่อีกชุดหนึ่งที่เขานิยมกันก็ชุดนี้นะครับ105 ดอลลาร์นะครับ105 ดอลลาร์ท่านก็ได้สมัครสมาชิกฟรีไปด้วยนะครับ เรามาดูกันนะครับ doTERRA นะครับ อันแรกนะครับท่านจะได้ Retail Profit นะครับ หมายความว่าท่านเอาไปขายปลีกนะจะได้กำไร 25% อีกก้อนหนึ่งท่านจะได้คือ Fast Start Bonus นะครับ Fast Start Bonus นี่คำนวณนะฮะจากยอดซื้อของคนใหม่นะครับ ที่เข้ามาใน 60 วันแรกนะครับ ไม่ว่าเขาซื้อวันที่ 1 วันที่ 7 วันที่ 40 วันที่ 50 วันที่ 60 คำนวณหมดเลยนะครับคำนวณหมดเลยนะครับ ชั้นแรกเนี่ย จะได้ 20% แต่เขาต้องเป็น LRP ด้วยนะครับ หมายความว่าเขาต้องรับสมัครรับทุกเดือนด้วยนะครับ ชั้นที่2เนี่ยเราจะได้ 10% ชั้นที่ 3 เราก็จะได้ 5% นะครับ โบนัสอีกก้อนท่านจะได้ก็คือ Power of Three Bonus นะฮะ Power of Three Bonus นะครับ อันนี้ก้อนนี้ก็จ่ายมากพอสมควรนะครับ โดยมีเงื่อนไขนะครับ ท่านต้องเป็น LRP นะครับ แล้วก็มี 100 PV นะครับ 100 PV นะครับ แล้วก็ท่านต้องเป็นสปอนเซอร์คนที่ 3 คนติดตัวท่านนะฮะ ติดตัวท่านนะครับ โดยเขาต้องเป็น LRP ด้วย ทั้งทีมท่านเนี่ย ถ้าท่านมี 600 PV นะครับ ชั้นนี้ท่านก็จะได้ 50 ดอลลาร์ หรือประมาณ 1,600 บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ ท่านก็จะกลายเป็น D1 นะครับ step ที่ 2 step ต่อมาคือท่านทำให้ 3 คนเนี่ยที่ติดตัวท่านเนี่ยให้เป็น D1 เหมือนกับท่านนะครับ โดยเขาไปแตกออกไปอีก 3 นะฮะ แตกไปอีก 3 นะครับ step นี้นะครับท่านจะได้ 250 P ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ 8,000 บาทนะฮะนะครับ ตรงนี้นะครับท่านก็จะกลายเป็น D2 นะครับ step ต่อมานะครับ ท่านก็ทำให้พวกเนี้ยกลายเป็น D1 ด้วยนะครับ อันนี้เป็น D2 แล้วนี่ท่าน D3 นะฮะแตกออกไปอีกนะครับใช่ไหมฮะแต่คนแตกออกไปอีก 3 3 3 นะฮะท่านนี้ก็มี 27 คน แค่นั้นนะครับ ท่านก็จะได้โบนัส 1,500 ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ 48,000 บาทนะครับ ส่วนท่านเองก็จะกลายเป็น D3 นะครับ D3 นะครับ ตอนนี้ท่านก็จะได้ส่วนแบ่งทั้งโลกอีก 160ถึง200 ดอลลาร์ด้วยนะครับ แล้วก็ท่านจะกลายเป็นตำแหน่ง Premier นะฮะ ซึ่งสูงกว่า Elite นะครับ เห็นไหมครับ Fast Start Bonus ก้อนแรกท่านจะได้นะครับ อันนี้มี 3 ขานะครับ ชั้นแรกได้ 20%ชั้นที่ 2 ได้ 10%ชั้นที่ 3 ได้ 5%นะครับ แตกไปครับ 3 แตก 9 9 แตกไป 27 นะครับ ก้อนนี้ท่านจะได้ 13,680 บาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ Power of Three Bonus นะฮะ ท่านจะได้ 48,000 นะครับ Uni Level นะครับ Uni Level ก็คือยิ่งลึกเรายิ่งจ่ายเยอะนะครับ เราไม่มี Break away นะฮะ เห็นไหมครับ ตัวนี้แตกไปนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 ชั้นเนี่ย นี่ได้ประมาณ 1 ล้านนะครับ แต่นี้ถ้ามี 4 ขานะครับ 4 ขานะท่านดูนะครับ Fast Start Bonus นะครับก้อนนี้ 13,680 บาท แต่เพิ่มมาอีก 1 ขานะครับ คนนี้ก็จะได้เป็น 22,400 นะครับ Power of Three 48,000 นะครับ ตรงนี้นะครับสำคัญนะครับ อันนี้ 3 ขานะครับ เพิ่มมาเป็น 4 ขานะครับ เห็นไหมครับ ยอดจากล้านกว่ากลายเป็น 5 ล้านกว่านะครับ อันนี้ 6 ขานะครับ 6 ขานะครับ ตัวนี้ Fast Start Bonus นะฮะ อีกก้อนนึงก็คือ 48,000 นะครับ 48,000 คือ Power of Three อีกก้อนที่จะได้คือ Unit Level นะฮะ เห็นไหมครับ ต่างกันเยอะเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ Unit Level นะครับ ข้อใหญ่ที่เป็นรายได้หลักในอนาคตนะครับ1 Unit Level ก็มี 7 ชั้นนะครับ ยิ่งลึกเปอร์เซ็นต์ก็ยิ่งสูงนะครับ 2 นะครับ ส่วนแบ่งทั่วโลกอีก 7.25%ของยอดขายทั่วโลกของบริษัทนะครับ ของยอดขายนะครับ ไม่ใช่ของกำไรนะครับ เพียงท่านรักษายอดนะครับ เดือนละ 100 PV เท่านั้นเองประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ Royalty Reward Program นะครับ ก็คือว่าท่านรับสมัครรับสินค้าทุกเดือนนะครับ ท่านก็จะได้คืนนะฮะเดือนแรกเนี่ย 10% เห็นไหมเดือนแรกถึงเดือนที่ 3 เดือนที่ 4 ถึง 6 ก็ประมาณอยู่ 15% นะครับ พอเดือนที่ 13 เนี่ยท่านก็จะได้คืนถึง 30% เลยทีเดียวนะครับเนี่ยเขาตรงนี้ได้เยอะกันเยอะนะครับ แล้วก็ benefit of LRP ได้อะไรบ้างนะครับ free product of the month นะครับ ประจำเดือนนะฮะ receive a surprise gift on your birthday month นะครับ นี่เป็นผลลัพธ์นะฮะผลลัพธ์จากการใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ อันนี้เป็นเนื้อนะครับ เนื้อที่เป็นแผลที่รักษายากๆนะครับ ใช้ Tea Tree กับลาเวนเดอร์นะครับ แล้วก็ยังมีตัวอย่างอื่นๆอีกนะครับ ตอนนี้เรามีเป้านะครับ เรามีเป้าโปรแกรมนะครับ ภายในเดือนมีนาคมเนี่ย ที่ไปเที่ยวกรุงปรากกันนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เรามาเปรียบเทียบนะครับ เมื่อท่านใช้ Essential Oil นะครับ หยด2หยดเองก็หลักแค่2-3 บาทนะครับ เมื่อกับเทียบกับเสริมอาหารอื่นๆนะครับ ถึง 100 บาทกันทีเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เรารับสมัครแม่ทีม ผู้นำต้นสายนะครับ ท่านที่สนใจในผลิตภัณฑ์นะครับ ก็ใช้ Line QR code ของท่านเนี่ย สแกน QR code ขึ้นมาได้เลยนะครับ เมื่อสแกนแล้วนะครับ ท่านก็จะได้เข้าตรงนี้นะครับ เข้าเว็บตรงนี้นะฮะให้ท่านไปที่ขีด3ขีดข้างบนนี้นะครับ ท่านกดเข้าไปนะครับจะมากดที่ Join and Save ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ หน้าจอท่านก็จะเข้ามาสู่ตรงนี้นะครับท่านมากดที่ Join doTERRA นะครับ ก็จะเข้าตรงนี้นะครับ Welcome to doTERRA นะครับท่านก็เลือกภาษาเลยทีเดียวนะครับ ภาษาของเราเนี่ยน่าจะครอบคลุมทั้งโลกแล้วนะครับ น่าจะครอบคลุมทั้งโลกได้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นภาษาที่เขานิยมพูดกันนะฮะ เหตุผลที่คุณต้องทำ doTERRA นะครับ ที่สำคัญก็คือ1นะครับเทรนด์ธุรกิจนะครับ megatrend ตรงนี้นะครับ มากันแรงมากเลยทีเดียวเรื่องสุขภาพ 2 สินค้าใช้แล้วเห็นผลนะครับ 70% เนี่ยลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ 3ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ 4 สินค้าขายได้ ไม่ขึ้นกับภาวะเศรษฐกิจนะครับ เศรษฐกิจจะขึ้นหรือจะลงไม่สนนะฮะสินค้าขายได้นะครับ 5 ไม่มีคู่แข่งนะครับ ผลิตที่ไหนไม่ได้นะครับ 6 ทำแล้วอยู่ยาวๆไปเลยนะครับ เป็น10 ปีนะฮะ 7 สังคมในทีมงานนะครับ support กันนะครับ ช่วยเหลือกัน 8 นะครับทัศนคติวิสัยของบริษัทของผู้บริหารนี่เยี่ยมมากนะครับ 9 ตอนนี้เทรนด์ออนไลน์มาแรงเลยทีเดียวนะครับ ท่านสามารถทำออนไลน์ได้ด้วยนะครับ 10 เรามีระบบมีเว็บไซต์หลากหลายภาษานะครับ รองรับนะครับทำได้ทั่วโลก คนสนใจก็สมัครทำได้ทันทีเลยทีเดียวนะครับ ที่สำคัญนะครับทำแล้วมีความสุขนะครับ เราได้ไปช่วยเหลือผู้คนต่างๆ มากมายทีเดียวนะครับ ให้เขามีสุขภาพดี ให้เขามีรายได้ดีด้วยนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ อันนี้เป็นผมกับภรรยานะครับ หรือสอบถามทางไลน์ @VLife ได้นะครับ Welcome everybody to doTERRA family. Thank you.